วันนี้เครื่องซักผ้า ของยี่ห้อหนึ่งนะครับผม อ่า พอเราจะซัก โหมดออโต้น้ำมันไม่ไหลนะครับผม ยังดีที่ว่าเราซื้ออุปกรณ์มาเผื่อไว้แล้วนะครับสามตัว แต่ เพื่อความ ชัวร์เราต้องเช็คก่อนนะครับว่า มันเสียเพราะอะไรนะครับผมโดยปกติแล้วมันจะมีรีเลย์ตัวนี้นะครับผม เป็นวาล์วเปิดปิดน้ำสำหรับซักแล้วก็เปิดปิดน้ำสำหรับ ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผม ครับก็วันนี้ก็เช็คแล้ว ด้วยโหมดโอมิเตอร์นะครับผมด้วยโหมดโอมิเตอร์แล้ว มันไม่ขึ้นนะครับผมส่วนตัวที่ใช้งานได้ เข็ม ค่ามันจะขึ้นนะครับผมค่าโอห์มจะขึ้น แต่วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผม งัดเสียหนึ่งตัวนะครับเสียหนึ่งตัวแต่โดยปกติของเขาแล้วครับ เขาสามารถใช้แรงนิดหน่อยแล้วมันจะดึงขึ้นเลยนะครับสามารถเอาไปเปลี่ยนกับอีกตัวได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมไปเปลี่ยนกับอีกตัวนะครับผม เนี่ยครับมาดูกันครับ นี่ครับก็คือผมเอามาเปลี่ยนกับตัวนี้น้ำมันไม่ไหลครับผมส่วนตัวนี้น้ำไหลปกตินะครับผม ครับก็เป็น D.I.Y นะครับผมส่วนตัวที่เหลือก็เอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าวิธีเช็คว่ารีเลย์ตัวนี้เสียหรือไม่เสียเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ บิดมาที่โหมด ค่าโอห์มนะครับที่ สอง เค นะครับผม นี่ครับมิเตอร์ทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คตัวที่เสียกันดูนะครับผม นี่ครับตัวที่เสียค่าเขาจะไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับผม ไม่ว่าจะ สลับขั้วยังไงก็ไม่กระดุกกระดิกครับส่วนตัวนี้ ส่วนตัวดีนะครับตัวดีซื้อมายังไม่ได้แกะถุงเลย ดูนะครับค่าเขาจะขึ้นแบบนี้ นะครับตัวที่ดีครับ อ่าครับสลับขั้วยังไงก็ขึ้นครับ โอเคนะครับ นี่ครับตัวที่ดีค่าจะขึ้นสามารถใช้งานได้ตัวที่เสียค่าจะไม่ขึ้นเลยครับผม เราก็สามารถถอดเข้าถอดออกแบบนี้ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องแกะตัวนี้ผมทำพังครับ นี่มันสามารถแกะออกมาได้เลยครับตรงนี้ นี่ครับ ใช้แรงนิดหนึ่งเดี๋ยวมันก็แกะขึ้นมาได้ครับผมโอเคครับ หลังจากประกอบกลับคืนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาปิดงานให้ลูกค้ากันนะครับผม อ่าเราปิดงานครับว่าน้ำออกมาจริงหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดน้ำ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกัน อ่าเดี๋ยวเราเอาเป็นโหมดซักเร็วนะครับผมอ่าลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ปิดงานได้สวยงามนะครับผม คลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวยงาม สวัสดีครับ